ให้ลูกนั่งมาสิสบายเลยครับนี่ อู้ไปสบายเลยครับไม่ต้องให้ลูกเมื่อยครับผมนี่ มาพอกันดีละพี่น้อง พามาเลาะคือเก่าละพี่น้องเอ้ย จะเห็นยังไงเนาะนี่ พามาชมพี่น้อง เมืองสกีเหมือนเดิม ครับผม โอ้เขาจะมีกิจกรรมยังกันเลย นี่โอ้เขาเจ้านี่พี่น้อง เขาเจ้าโอ้เขาเจ้ามีกิจกรรมกันนี่ โอ้มีอันนี้กันพี่น้องมีตุ๊กตาพร้อม เออให้กอดพร้อม นี่ มีให้กอดพร้อมครับผม อ่าสุดยอดเลยครับ นี่ ว่าให้กอดได้กันให้เขาว่าพี่น้องเอ้ย มาชมครับนี่ พี่น้อง มีที่ย่างพร้อมด้วยครับนี่ พี่น้องครับผมสุดยอดเลยครับ นี่แบบ ให้ลูกนั่งมาสิสบายเลยครับนี่ อู้ไปสบายเลยครับไม่ต้องให้ลูกเมื่อยครับผมนี่ ไป ง่ายๆครับผม อันนี้ใครจะมีที่มาย่างก็ย่างได้ครับผม นี่เอาเนื้อเอายังมาย่างกันเลยพี่น้องไม่ได้ห่อมา พี่น้อง โอ้อันนี้เป็นเขาจะหาทางเล็กหน่อยเหรียญพี่น้อง ร้านค้าก็มีครับ นี่โอ้มาก็มีพี่น้องเลย ร้านค้าก็มีนี่เป็นร้านขายไส้กรอกครับส่วนมาก ไส้กรอกนมปังพี่น้อง ไปตำหูเลยพี่น้อง มีไปตำเองครับผม อันนี้ก็จะ แถวนี้อีกครับ นี่ครับผม ยอดเลยครับ นี่ครับเด็กหน่อยจะกินลิปมันนี่ได้พี่น้อง นี่
Jag, vet du vad, jag klarar inte det när pappa inte är här.
นี่ครับขึ้นไปนี่ครับผมเพิ่นมาสอนให้ลูกคนเล่นพี่น้อง นี่น้อยก็มีครับพี่น้องพูด นี่ สอนโอ้นี่เก่งเลยครับนี่น้อยที สองสามปี ลูกเล่นเลยครับสุดยอดเลยครับ ขึ้นลิฟต์ไปโน่น นี่เพิ่นจะปล่อยมาทางผีเลยพี่น้อง เล็กหน่อยหาทะเลไปหน่อยเลยครับ ทางนี้ก็จะเป็น รีบขึ้นไปสูงเลยพี่น้องคุณนะอู้ขึ้นไปภูเขาพี่น้อง นี่ครับผม ภูเขาขึ้นไปไกลๆสูงนึงครับ นี่พี่น้อง พี่น้องชมครับผมป๊อดนี่เล็กหน่อยเก่งขนาดนี้เพิ่นหัดให้ลูกเล่นแต่น้อยเหมือนครับ สองสามปีก็เล่นได้ครับผม คุณน้อยๆนึงเลยพี่น้องมันสองสามปีผมว่านี่ คุณนะ นี่ครับเพิ่นหัดให้ลูกเล่นมันสิหัดลงมาสิ นี่ครับผม ลงมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ นี่เป็นตุ๊กตา หิมะครับผม นี่ คนละพี่น้อง พูดนู้นหน่อยกับเท่นะพี่น้องมันก็ได้ เก่งนะครับคุณ เพิ่นหัดให้ลูกเพิ่นเล่น อย่างสนุกสนานเลยครับผม ม่วนเลยเนาะผมก็เล่นบ่เป็นหรอกพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ <laughs> ทำท่าซ้อนก็ไปซื้อเต้นบ่เป็นเนาะ <laughs> นี่ครับมันปิดขึ้นมาสิครับผม ลิฟต์ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เวลาออกจากลิฟต์ก็ นี่ครับผม นี่แหละครับ ออกจากลิฟต์ก็ ไปน้ำแม่เพิ่น นี่ครับพี่น้อง อยู่สวยงามพี่น้องเลย เอามาฝากพี่ตอนน้องดูชมครับ โอ้สกูตเตอร์ขนของได้พี่น้องย่ำข้าเจ้า เอาไปถึงนี่ เป็นสกูตเตอร์ขี่ ส่งสินค้าขึ้นไปบนเขาครับนี่ นี่ครับผม นี่ พี่น้อง นี่ พูดเพิ่งพี่น้องเขาจะมีกิจกรรมกัน ตุ๊กตา พี่น้อง โอ้เริ่มครึ้มแล้วเลยพี่น้องเลย มาแล้วครับ แต่ก็ยังพอถ่ายให้พี่น้องชมได้ครับผม บรรยากาศอย่างนี้ ไม่ค่อยมีนะครับพี่น้อง ปีหนึ่งนี่ สี่ห้าหกเดือนแล้วพี่น้อง แต่ผมบ่ค่อยได้มานะครับ มากกะกล้าเช่าบ้านเช่ายังนี่วันมองอยู่ผมนะ ต่างจากผมผมอยู่นี่ร้อยกิโลครับพี่น้อง เราเนี่ยอยู่เป็นนี่ครับผม แต่ปีหนึ่งมาเทื่อต้องเทื่อละพี่น้องเอ้ย หยุดงานกับพามา เริ่มคล่องแล้วเนาะเฮียเนาะเริ่มคล่องแล้วใช่ไหมครับ เริ่มคล่องแล้วโอ้เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่บ่ล้มเลยเนาะเมื่อกี้น่ะผ่านมาเก่งอยู่นะผมว่าเนี่ย เออเห็นบ่ เออเริ่มเริ่มเป็นนะน้อง สุดยอดสุดยอดเก่งเลยเก่งเลยจังหน่อยนี่วายมากับผัวนี่ผัวเล่นสโนว์บอร์ดเมียเล่นนั่นนี่เนาะ ยางมวนได้แล้วมันขึ้นไปที่เขาลูกสูงกับลูกคนนี้เนาะ สามพ่อแม่ลูกนี่โอ้ยยางมวนได้แล้วนี่ สุดยอดเลยครับนี่ ไปเลยครับนี่ เป็นมานุ่กันนี่แหละครับนี่เฮียแคทกับ น้องอ้อมมาติ ยอดเลยครับมวนเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ไทยพี่น้องเบิ้ง นี่เพิ่นจะปล่อยกันลงมาพูด นี่สิตรงโรงแรม อันนี้ก็มีโรงแรมบ่เนี่ยผมว่านี่ แถวนี้มีโรงแรมบ่เนี่ยครับนี่ นี่ครับผม อ๋อ อันนี้เป็นว่างเล็กเล็กหน่อยที่เป็นโอ้ว่างดอกรถเข็นเล็กหน่อยนะพี่น้องรถเข็นแบบว่า ลูกลูกพอแล้วเมีย โอ้เท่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  สุดยอดสุดยอดโอ้บอลมเลยตัวนี้ เนี่ยพี่น้องเอาให้พี่ให้น้องชมเบิ่งครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นเก่าคือเดิมครับผมสวัสดีครับและสวัสดีครับสวัสดีครับผม